วันนี้ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมก็ได้มีการเปิดเผยการประชุม GBC ไทยกัมพูชาครับโดยมีการเห็นชอบแผนปฏิบัติการถอนอาวุธหนักพร้อมขับเคลื่อน เก็บกู้ทุ่นระเบิดปราบปรามไซเบอร์สแกมแล้วก็มีการจัดระเบียบชายแดน การประชุมครั้งล่าสุดก็ถือได้ว่ามีความคืบหน้าแล้วก็เข้าสู่หลักกงหลักการมากขึ้นนะครับ เป็นการประชุมที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียร่วมกับฝ่ายกัมพูชาท่านรัฐมนตรีกลาโหมไทยยืนยันครับว่าผลการประชุมมีความคืบหน้าอย่างมีนัยสำคัญภายใต้เงื่อนไขเดิมของไทยโดยฝ่ายกัมพูชายอมรับรายละเอียดเพื่อนำไปสู่การปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมในพื้นที่ สาระสำคัญในข้อที่หนึ่งก็คือการถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่ขัดแย้งสองฝ่าย มีการจัดทำ ที โอ อาร์ ให้กับคณะผู้สังเกตการอาเซียนหรือว่า ไอ โอ ที เข้ามาสังเกตการและติดตามการถอนอาวุธหนัก โดยมีการกำหนดกรอบเวลาและเป้าหมายที่ชัดเจนนี่ถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญนะครับ รวมทั้งเห็นชอบแผนปฏิบัติการร่วมกันและมอบหมายให้ทางแม่ทัพภาคสองของไทยผู้บัญชาการภูมิภาคที่สี่ของกัมพูชาเป็นผู้ขับเคลื่อน ก็จะมีการหารือเพิ่มเติม ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้ สอง ประสบความสำเร็จในการจัดทำระเบียบปฏิบัติตามมาตรฐานสำหรับการเก็บกู้วัตถุระเบิดตามพื้นที่ชายแดน รวมทั้งพื้นที่ที่เขตแดนชัดเจนและพื้นที่ที่ยังเห็นไม่ตรงกัน นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่กัมพูชานำเรื่องการเก็บกู้ทุ่นระเบิดมาพูดคุยกับเรา และก็จะไม่นำเรื่องเขตแดนมาเป็นข้อจำกัดในการดำเนินการเพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับประชาชนและทหาร สาม ก็คือการปราบปรามขบวนการไซเบอร์สแกมซึ่งได้รับความร่วมมือจากกัมพูชาเป็นครั้งแรก โดยตำรวจทั้งสองฝ่ายได้มีการจัดทำแผนปฏิบัติการและจัดตั้งกองกำลังเฉพาะกิจร่วมภายในสองสัปดาห์เพื่อกวาดล้างแกนนำและผู้ที่เกี่ยวข้องมีการตกลงขั้นตอนที่ชัดเจนในการแลกเปลี่ยนข้อมูลหลักฐานเพื่อทำให้การทำงานรวดเร็วมากยิ่งขึ้น สี่ การจัดการพื้นที่หมู่บ้านชายแดนครับในส่วนของสระแก้วทั้งสองฝ่ายเห็นชอบให้เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ร่วมกัน สำรวจแนวเส้นที่แต่ละฝ่ายอ้างสิทธิ์โดยจะสำรวจร่วม จากหลักเขตที่ สี่สิบสอง ถึง สี่สิบเจ็ด ช่วงบ้านหนองจานและก็หนองหญ้าแก้วเรื่องนี้ก็เป็นครั้งแรกเช่นเดียวกันนะครับที่ทางฝั่งนู้นยินยอมร่วมในการเดินสำรวจแนวทางแนวเส้นอ้างสิทธิ์ โดยวางหมุดชั่วคราวเพื่อนำไปสู่การยอมรับพื้นที่ร่วมกันโดยฝ่ายไทยยืนยันว่าการวางหมุดชั่วคราวจะไม่กระทบต่อสิทธิ์ของไทยในเรื่องเขตแดนและเริ่มสร้างรั้วชายแดนในบริเวณที่เขตแดนมีความชัดเจน ซึ่งที่กล่าวมาทั้งหมดก็เป็นความคืบหน้าอย่างมีนัยสำคัญที่เกิดขึ้นจากการประชุม GBC ในครั้งนี้นะครับ และยังคงมีอีกหลายเรื่องที่เราคงจะต้องติดตามกันไปฟังเสียงท่านรัฐมนตรีกลาโหมกันครับ
ว่านะครับกัมพูชาจะให้ความร่วมมือในการทำตาม ผลการหารือในครั้งนี้นะครับแต่สิ่งที่ครั้งนี้มีความแตกต่างจากครั้งที่แล้วก็คือนะครับเราได้แผนปฏิบัติการหรือ Action Plan นะครับซึ่งมีข้อกำหนดว่าจะทำอะไรเมื่อไรที่ไหน แล้วก็อย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นมีความชัดเจนมากขึ้นกว่าครั้งที่ผ่านๆมา
ก็ไม่ได้เป็นกรอบกว้างๆนะครับ Action Plan คือสิ่งที่ท่านรัฐมนตรีมีการย้ำว่าเกิดขึ้นแล้ว ทีนี้ความคืบหน้าที่ชัดเจนที่สุดเนี่ยก็จะพิจารณายุติความเป็นปฏิปักษ์ต่อกัน ก็ขอเรียกร้องให้ฝ่ายกัมพูชาแสดงความจริงใจในการปฏิบัติตามการประชุม GBC ในครั้งนี้อย่างเคร่งครัดเพื่อร่วมกันนำสันติสุขให้กลับคืนสู่ทั้งสองประเทศ ฝ่ายต่างประเทศครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศท่านเสศักดิ์พวงเกตแก้วเปิดเผยถึงการลงนามประกาศความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาเพื่อแก้ไขปัญหาสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาในห้วงการประชุมผู้นำอาเซียนที่จะเกิดขึ้นที่มาเลเซีย ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด ตุลาคม ท่านรัฐมนตรีบอกว่าหากทุกอย่างเรียบร้อยก็จะดำเนินการลงนามประกาศความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาระหว่างนายกรัฐมนตรีของไทยและกัมพูชาในห้วงของการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนที่มาเลเซีย ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้ และแน่นอนนะครับ วี ไอ พี สำคัญคือโดนัลด์ทรัมป์ และอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซียรวมทั้งรวมถึงผู้นำชาติอื่นๆที่จะเป็นสักขีพยานไปฟังประเด็นนี้จากท่านรัฐมนตรีต่างประเทศกันครับ
อย่างก็ค่อนข้างจะลงตัวแล้ว นะครับในสิ่งที่เราให้ความสำคัญถ้าทุกอย่างเรียบร้อยเราก็จะเดินหน้าไปสู่การลงนาม คำประกาศ ความสัมพันธ์ไทยกัมพูชา ระหว่างคณะท่านนายกรัฐมนตรีกับนายกรัฐมนตรีกัมพูชาครับที่จะมีสหรัฐ แล้วก็มาเล นายกมาเลเซียนะครับประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยเข้าร่วมด้วยในฐานะสักขีพยาน
เมื่อคืนเราอัปเดตไม่ทันนะครับแต่ว่าการประชุม เจ บี ซี เมื่อคืนจบตอนประมาณเที่ยงคืน สิบห้า นาทีนะครับท่านประสาทประสาทวินิจฉัยประธาน GBC ไทยกัมพูชาแถลงผลการประชุมร่วมสองวันบอกว่า ก็เห็นชอบการเร่งสำรวจพื้นที่บ้านหนองจานหนองยาแก้วเป็นประเด็นเร่งด่วน โดยจะเริ่มสำรวจเขตแดนเพื่อวางตำแหน่งอ้างสิทธิ์ของทั้งสองฝ่ายก็คาดว่าน่าจะใช้เวลาประมาณหกสัปดาห์ ส่วนเขตแดนทั้งสองฝ่ายก็ตกลงให้ดำเนินการสร้างหลักเขตแดนใหม่ทดแทนของเดิมที่ชำรุด สิบห้า หลัก และตกลงกำหนดตำแหน่งหลักเขตแดนใหม่ สาม หลักที่จมน้ำ นอกจากนี้ยังมีการเร่งรัดการใช้เทคโนโลยีเรดาร์ ในการจัดทำแผนที่ภาพถ่ายเพื่อทำให้การสำรวจเขตแดนมีประสิทธิภาพและรวดเร็วมากยิ่งขึ้น ขณะเดียวกันการสำรวจและการจัดทำหลักเขตแดนระหว่างเขตแดนที่ สี่สิบสองถึงสี่สิบเจ็ด บ้านหนองจานและหนองย่าแก้ว สองฝ่ายเห็นพ้องที่จะจัดการประชุม GBC ครั้งต่อไปในสัปดาห์แรกของเดือนมกราคม ห้าเก้า หกเก้า ที่เมืองเสียมเรียบเสียมราชประเทศกัมพูชา ขณะเดียวกันครับคุณวีระสมความคิดประธานเครือข่ายประชาชนต่อต้านคอร์รัปชันก็โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ว่าการประชุม GBC ครั้งล่าสุดที่ จังหวัดจันทบุรีไทยพลาดท่า ในวงเล็บหรือเจตนาจะขายชาติให้กับเขมรอีกแล้ว ทำให้กรณีปัญหาเขมรบุกรุกแย่งผืนแผ่นดินไทยบริเวณบ้านหนองจานและหนองหญ้าแก้วต้องยืดเยื้อออกไปและเสี่ยงต่อการเสียแผ่นดินบริเวณดังกล่าวให้กับเขมรอย่างถาวรดังนั้นขอให้ประชาชนไทยผู้รักชาติพบกันที่บ้านหนองจานศุกร์ที่สามสิบเอ็ดตุลาคมเวลา สิบสามนาฬิกาครับ